เป็นรุ่น favorite ของบีมเลย เขาจุมากๆจริงทุกคน กุญแจรถ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ วิดีโอวันนี้นะคะ เดี๋ยวบีมจะพาทุกคนมา mix and match อีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นชุดที่บีมกำลังอินอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์ที่บีมชอบ แล้วเดี๋ยวบีมจะพามา mix and match กับรองเท้าแล้วก็กระเป๋าจาก Charles and Keith นะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้เขาออกคอลเลกชันใหม่มาน่ารักมากๆแบบมากๆมากๆเลย ก็คือจะเป็น Winter Collection ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้ที่บีมเอามา match ให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นลุคประมาณไหน ก็คือจริงๆแล้วนะคะสไตล์แต่งตัวของบีมก็จะไม่ได้มีอะไรมากส่วนใหญ่จะเป็นลุคที่ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวบีมจะมาป้ายยา item แรกเลยที่บีมอยากมาแนะนำจริงๆนะคะ ก็คือรองเท้าคู่นี้นั่นเองนะคะจาก Charles and Keith คือรุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า Studded จริงๆบีมจะมีรองเท้าคู่เก่งอยู่ไม่กี่คู่อะทุกคนคือบางทีก็จะแบบชอบใส่ซ้ำๆบีมก็เลยจะเลือกเป็นคู่ที่สามารถ match ง่ายแล้วก็ match ได้ทุกลุคนะคะ คืออย่างคู่นี้นะบีมชอบ detail ที่เขาเป็นรองเท้าเปิดส้นแบบนี้ทุกคน แล้วก็เขาจะมีสายคาดส่วนตรงข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นพู่ๆแบบนี้นะคะแล้วตรงหัวเขาอะทุกคนมันจะเป็นเหลี่ยมๆคือบีมรู้สึกว่าเก๋มากแล้วเป็นรุ่นที่แบบคลาสสิก timeless สามารถ match ง่าย match ได้แบบหลายโอกาสจริงๆนะคะก็มาดูกันเดี๋ยวบีมจะเอารองเท้าคู่เนี้ยมา match กับทุกลุคในคลิปวิดีโอนี้เลยทุกคนจะได้เห็นภาพกันเนาะแต่จริงๆก็คือแบบอยากมากรีดมากๆเพราะว่าบีมรู้สึกว่าเทรนด์รองเท้าประมาณเนี้ยกำลังมาแรงมากๆเออก็เลยอยากจะเอามา match ให้ทุกคนดูกันนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันที่ลุคแรกเลยดีกว่า โอเค เมื่อกี้บิมก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวบิมจะยืนให้ดูเต็มตัวอีกที แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปดูลุคแรกบิมขอมาป้ายยากระเป๋าก่อน คือลุคเนี้ยที่บิมเลือกมา match นะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋ารุ่นนี้เลยทุกคนน่ารักมาก อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างรุ่น Philomena นะคะ แล้วสีที่บิมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสี slate blue นะคะ คือทุกคนดูดิดีไซน์เขาว่าเก๋มากๆ แล้วที่บิมชอบอ่ะเพราะว่าทรงเขาจะเป็น
ทรงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
แบบนี้นะคะ แต่ว่าเห็นไซส์น้องแบบนี้นะ แต่จะบอกว่าสามารถใส่ของได้เยอะมากๆ สามารถใส่ทุกอย่างที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้เลย เดี๋ยวบิมจะมาใส่ให้ดูว่าแบบปกติแล้วอะบิมใส่อะไรในกระเป๋าบ้างนะคะ คือรุ่นนี้บิมบอกเลยว่าจุของจริง เพราะว่าบิมจะใส่แบบพวกกระเป๋าตังค์ card holder อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแป้ง อ่ะ กุญแจรถ แล้วก็ลิปสติกใดๆ คือใส่ได้ครบหมดเลยนะคะ แล้วบิมก็จะรูดซิปปิดแบบนี้ให้ทุกคนดูจริงๆรุ่นนี้เขาจะมีหลายสายมากเลยนะคะ คือเขาจะมีทั้งสายที่เป็นสายหนังเล็กแบบนี้ แล้วก็จะมีที่เป็นสายโซ่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราสะพายได้หลายแบบเลย แต่เดี๋ยววันนี้บิมจะมาสะพายแบบ cross body ให้ทุกคนดูนะคะ เราจะได้ดูแบบทะมัดทะแมงมากขึ้น โอเคมาต่อกันที่ลุคที่สองนะคะ คือลุคเนี้ยจะมีความหวานนิดนึงบิมเลยแบบว่าเลือกมา match กับกระเป๋าที่ดูมี detail เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยคือน่ารักมากทุกคนเขาจะเป็น shoulder bag นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Philomena สี slate blue เหมือนกันนะคะ เป็นสีฟ้าที่ถูกต้องอีกหนึ่งใบเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมีความแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ มีความ detail มากขึ้นมาอีก แล้วก็สะพายแบบนี้นะคะบิมรู้สึกว่าลุคเนี้ยคือสายหวานนะห้ามพลาด แล้วอันเนี้ยคือจริงๆอ่ะเขา match ได้ง่ายมากๆ match ได้หลายลุคเลยนะคะ ใครที่ชอบแต่งตัวแบบสีสันหรือว่าใครที่แบบชอบแต่งตัวแบบเป็น earth tone อะไรอย่างเงี้ยบิมก็รู้สึกว่าสามารถ match ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ แล้วอันนี้นะคะก็คือสามารถใส่ของจุของได้เยอะเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวบิมให้ดูใกล้ๆนะ บิมชอบความแบบ detail มาก เขาจะมากับสายโซ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเขาก็จะมีสายโซ่ห้อยมาด้วย ทำให้ดูลุคดูมีอะไรมากขึ้น เขาจุมากๆเหมือนกัน ก็จะมีเป็นกระเป๋าตังค์แป้งเหมือนเดิม แล้วบิมก็คือพกจริงๆบิมเป็นคนที่พกลิปเยอะมากทุกคน อันนี้ก็คือแบบสี่แท่งไปเลยนะคะ กุญแจรถ แล้วก็บิมจะใส่โทรศัพท์เข้าไปด้วย คือจะบอกว่าจุมากๆ แล้วคือยังเหลือที่อีกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่สามารถเป็น everyday look ได้นะคะ นี่ มาต่อกันที่ลุคถัดไปนะคะ คือลุคเนี้ยจะบอกว่ามีความทะมัดทะแมงมากขึ้น แล้วก็ดูแบบว่าลุยๆมากขึ้นนะคะ คือบีมตั้งใจ match มาเพราะว่าบีมอยากหยิบกระเป๋าใบนี้มาป้ายยาทุกคน อันนี้นะคะเขาจะเป็นกระเป๋าเป้รุ่น Cesia นะคะ สี taupe ให้ดูใกล้ๆทุกคนคือเขามีความมินิมอลแต่ว่า detail อะแน่นมาก แล้วก็ข้างหน้าของเขานะคะ คือจะบอกว่าโดดเด่นมาก เพราะว่าจะมีความเป็นอะไหล่ metallic แบบนี้นะทุกคน ก็จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ คือจุของมากอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วบิมรู้สึกว่าเขาว่าเหมาะแก่การแบบไปเที่ยวใครที่ชอบเดินทางทั้งไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือว่าสายที่เป็นแบบเดอะแบกที่แต่ละวันเราพกของเยอะมากๆอย่างเช่นบีมคือเวลาบีมไปข้างนอกแล้วบีมอัด vlog อะไรเงี้ยบีมอาจจะต้องแบบเอาขาตั้งกล้องเอากล้องอะไรเงี้ยใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะคะอาขอแวะมาใส่ของข้างในกระเป๋าใบนี้ให้ดูก่อนคือเขาจุมากๆจริงทุกคนบีมจะแบบโยนทุกอย่างเข้าไปในนี้เลย นี่กิ๊บหนีบผมด้วยเข้าไปทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นบีมบีมใช้บีมก็จะแบบเอาน้องกล้องตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ขาตั้งกล้องแต่แล้วเราก็สามารถปิดกระเป๋าแบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยอ่ะทุกอย่างคือเข้าไปอยู่ในนี้แล้วแล้วคือกระเป๋าเขาว่าน้ำหนักเบาเวลาถืออย่างเงี้ยเราจะไม่รู้สึกหนักด้วยถึงแม้ว่าเขาจะจุของเยอะแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นนะคะบางทีคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบใช้กระเป๋าเป้เพราะว่ามันแบบหยิบจับของได้ไม่สะดวกใช่ปะแต่ว่าใบนี้คือจะบอกว่าเขาคิดมาแล้วคือตอบโจทย์มากเพราะว่าหยิบของง่ายมากแค่เปิดขึ้นมาแบบนี้อะไหล่ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบ magnet แบบนี้ดูดๆกันนะคะดึงขึ้นมาแล้วก็สามารถหยิบของข้างในได้เลยอันนี้คือสะดวกสบายจริงก็เดี๋ยวบีมจะมาให้ดูลุคที่บีมเอามา match กับกระเป๋าใบนี้นะคะ โอเคมาต่อกันด้วยลุคถัดไปนะคะทุกคนอันนี้บอกเลยว่าถูกใจสาวทำงานแน่นอนบีมเอาลุคเนี้ยเป็น blazer นะคะเป็นชุด blazer set กับบีมเอามา match กับกระเป๋าแบบนี้นะคะรุ่นนี้จะชื่อว่ารุ่น Croc Effect ทุกคนสวยมากคือเขาจะมีความ detail เป็นหนังจระเข้ทั้งใบเลยนะคะบอกเลยว่าแบบใครที่เป็นสาวเรียบหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับใบนี้แน่นอนทุกคน ให้ดู detail เขาคือสุภาพเรียบร้อยสุดๆ เหมาะกับ working woman นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือใบนี้สามารถถือได้หลายแบบเลย เขาจะมีสายยาวมาให้เป็น cross body ก็ได้ แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้นะคะ หรือว่าจะถือจับหูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือสามารถจุของได้เยอะอีกเช่นเคย เดี๋ยวบีมจะโยนของบีมมาเข้าไปข้างใน คือเขาจุของได้เยอะมากๆ นี่ เดี๋ยวไปดู outfit เต็มๆกัน โอเคทุกคนมาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะบอกว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่บีมแต่งใน everyday look ของบีมมาบ่อยมากๆ แล้วรู้สึกว่ามันสามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆนะคะ แล้วลุคนี้บีมก็เลือกที่จะมา match กับกระเป๋ารุ่นนี้เลย อันนี้คือเป็นรุ่น favorite ของบีมเลย เป็นรุ่นที่บีมอะชอบมากๆ แล้วก็อยากป้ายยาทุกคนจริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้รุ่น Ally นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระเป๋าที่บีมใช้ในทุกๆวันจริงๆ เพราะว่าเขาจุของได้เยอะมากๆ แล้วพอเป็นสีดำอ่ะเขาก็ยิ่ง match ง่ายขึ้นไปอีกนะคะ แล้วบีมชอบความ detail แบบน่ารักแบบนี้คือมันโยนของใส่ได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะทุกคนเป็นไซส์ที่กำลังพอดีนะคะ เวลาที่บีมไปถ่ายงานหรือออกไปทำงานข้างนอกที่ต้องพกของเยอะๆนะคะ ใบเนี้ยก็คือเป็นใบที่บีมหยิบมาใช้แบบบ่อยมากๆจริงๆ เขาจะเป็น shoulder bag แบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีบีมก็จะชอบถือแบบเนี้ยทุกคน คือเอามาคล้องแบบตรงแขนเราแบบนี้นะคะ คือสะดวกมากๆ ใบนี้นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งแบบกระติกน้ำเครื่องสำอาง หรือว่าเวลาที่บิมจะพกคาร์ดิแกนออกไปข้างนอก บิมก็ยัดเข้ามาในใบนี้เหมือนกัน บิมจะใส่ของให้ดูนะคะ ใบนี้จริงๆ คือเวลาจะพกอะไรอ่ะไม่ต้องคิดเยอะเลย บิมโยนทุกอย่างแบบทุกอย่างเข้าไปในนี้จริงๆแบบไม่ว่าจะเป็นแบบพวกขนตาปลอม หรือว่าเวลาบิมอยากจะเติมหน้าพวกแบบ blush on อะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันนะคะ ที่สำคัญคือบิมชอบพกกระติกน้ำแบบนี้ก็คือเป็นขวดน้ำบิมก็จะโยนน้องเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาอีกแล้ว คืออันนี้ใส่แล้วไม่หนักเลยนะ เพราะว่าเขาจะเป็นหนังที่แบบมีความเบาแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวบิมไปให้ดู finish look แบบเต็มๆ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชุดที่บิมเอามา match ให้ทุกคนดูวันนี้ชอบกันไหมแล้วก็ใครชอบลุคไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างล่างให้บิมรู้ได้เลยนะบิมจะได้แต่งแบบแนวนั้นบ่อยๆให้ทุกคนดู แล้วก็อยากจะมาป้ายยาจริงๆสำหรับกระเป๋าแล้วก็รองเท้าที่บิมเอามา match ให้ดูวันนี้นะคะ บอกเลยว่า match ง่ายทุกอันเลยเพราะว่าบิมเลือกมาแล้วจริงๆ ซื้อทีเดียวเนี่ยใช้คุ้มแน่นอน โอเค ป้ายยากันมาขนาดนี้แล้วนะคะบิมขอแวะมาบอกโปรโมชั่นของ Charles and Keith End of Season Sale กันหน่อย ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นลดสูงสุดเนี่ยทั้งร้านเลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับส่วนลด on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์พิเศษเฉพาะแค่ ห้า วันแรกเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ มกราเลยนะคะ ทุกคนไปช็อปกันเยอะๆนะ เพราะว่าเขาลดราคาแบบจุกมากจริงๆ แล้วก็มีของให้เลือกเยอะมาก ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถไปช็อปตามบีมได้ที่ Charles and Keith ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีออนไลน์ด้วยนะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท CharlesandKeith ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ทุกคนไปช็อปตามกันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เดี๋ยวยังไงบีมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้ description box ให้ทุกคนอีกทีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้บีมไปแล้วนะ บ๊ายบาย